ชนหมู่บ้าน
ไหนงวดนี้เหรอคะ
อังวดที่แล้วได้เก้า
งวดที่แล้ว
ที่เคารพรัก
เก้า
เก้าเก้าห้าแล้วแม่คู่บอกบอกให้กระดกเป็นหกหกห้าค่ะกับ
ทุกท่านนะครับ สิ่งที่
อืม
ช่อง
ลัดดาหงสมศรี
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นว่าได้แล้วได้
นะครับ
มีได้แล้วใช่ไหม
กราบประทาน
ได้แล้วค่ะ
มี
ขออภัย
มีมาบอกแล้ว
ทางคณะผู้นำ
ใช่ค่ะ
พอพอกระซิบได้ไหมหรือว่ายังไง
ชุมชน ผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบต นะครับ และผู้ทรงคุณ
หรือว่า สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้แอดเดินทางมาที่นะครับ
เตรียมมา
บ้านแม่ครูลัดดานะครับมีการทำพิธีแก้บนนะครับในงานบวงสรวงนะครับถูกในงวดที่ผ่านมานะครับหกหกห้า
เออเดี๋ยวจะสั่งให้เตรียมมาก็แล้วกัน
แล้วก็ห้าเก้านะครับผมเอา เอาเมื่อกี้
มารับเตรียมไว้ด้วยเด้อ
เห็นบ้านบวงสรวงปู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวงานเริ่มประมาณสักแปดโมงกว่าๆเก้าโมง
อ๋อเนี่ยแม่เนี่ยใช่ไหมแม่ครูลัดดา
นะครับ ครับแม่ครูลัดดาครับ
อ๋อแม่ครูสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
นะครับ
พอดีญาติ ข้างนอกริมรั้ว
อืมเมื่อกี้เห็นทำพิธีอะไรครับ
ญาติ
พิธีเลี้ยงเลี้ยงก็คือว่าเลี้ยงเซนวาย
ปู่ เรียน
เซนวายพระพุ่มเซนวายผู้แปดศอกเก้าศอกนะครับ
อืม
เลี้ยงไว้เพื่อนในหูว่ามื้อนี้เฮาสิมีงานใหญ่
ครับ
ฉะนั้นก็ อยากเข็ดอยากหวง
ครับ
นะครับลูกหลานจะได้อุทิศบุญ
อืม
อัญเชิญเฒ่าพญานาคทั้งสี่เหล่าสี่ตระกูล มารวมอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ลัดดามื้อนี้
ครับผม
นะครับฉะนั้น เอฟ ซี รอตัวเลขกดรอไว้เลยเด้อ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่อง ไอ้ผมแล้วก็สาวเพชรพารวยเด้อ
ครับ
แล้วก็ปาเทียบ เจตั้งคนผู้ไทยมนตการผ้ารวยแล้วก็ช่องไงเฮ้าอัมพลชแนล นะครับ
ยายอุ่น แกมรำตาเตาะแกมรำ นาเจือน ชัยชุมพล นายทองดี แกมรำนายสูตรแกมรำ
พอยัง
ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุเนาะ
อ่า
ทั่วทั้งทุก
อยาก
ทั่วโลก
เขามารับเอา
อาขอมารับเอา
คน คนที่ชอบให้เอา
คนที่ชอบให้มาดื่ม
ให้มาเดินมาเอา
สปายมารับ เอานะเจ้าค่ะ
บริวารของปู่
บริวารของปู่
แปดศอก
แปดศอก
และบริวาร
และบริวาร
อยู่ใกล้เคียง ขอให้มารับเอา
อยู่ใกล้เคียงทั่วทุกสารทิศมารับเอานะเจ้าค่ะ
ที่นู่นมีคนตกน้ำไหม
มีค่ะ
เรียกมา คือเขารออยู่
โอ้เด็กน้อยที่ตกน้ำเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละเรียก
ไม่ทราบชื่อก็มาเนอะมารับมาอยู่มาดื่มให้อิ่มน้ำสำราญเนอะ
มามามา
แล้ว ก็ขอให้มีแต่ความสุข
แล้วก็งวดนี้ขอให้ปังปัง
งวดนี้ก็ขอให้ปังปังสองตัวสามตัวตรงสาธุ
ช่วยกันนู่นกองสลาก
สาธุสาธุ
อ่ะ
ได้แล้วพ่อ
อ่ะเอาได้อะไรครับ
แม่ครูสวัสดีค่ะ
อ่ะแม่คุณมาเลยครับผมอ่ะ
ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ เลขเดียวกันกับพ่อเลย
นิดนึงครับผมแม่ครูลัดดาครับผม
ลง ลง
งวดที่ผ่านมาได้ได้ตัวไหนครับผมเข้าตัวไหนครับงวด
ลงสองสามสี่ โย
ได้
ที่ผ่าน
หนึ่งดี
ฟันได้เก้าเก้าห้าก็กลับเป็นหกหกห้านะคะ
ลง ครับ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าให้กลับหัวค่ะ
กราบสวัสดีเจริญสุขไปยังนะครับ
ก็เลยเข้าตรงทั้งล่างทั้งบนนะคะ
บรรดาเอฟ ซี
ค่ะ
นะครับของคุณแม่ลัดดาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เห็นว่ามีอะไรนะกระซิบเข้าหูเหรอ
กราบนะครับ นมัสการพระเดชพระคุณ
ใช่ค่ะ
อืม
ท่านนะครับ
กระซิบเข้าหูเข้าบอกบอกตัวไหนนะครับผม
กราบสวัสดีนะครับผู้นำชุมชนหมู่บ้าน
ไหนงวดนี้เหรอคะ
อังวดที่แล้วได้เก้า
ที่
งวดที่
เก้า
เคารพรักทุกท่านนะครับ
แล้วเก้าเก้าห้าแล้วแม่คู่บอกบอกให้กระดกเป็นหกหกห้าค่ะ
สิ่งที่
กับช่อง
อืม
เราได้เราได้ยินในวันนี้
ลูกยิวลูกยิวพารวย
ครับ
นะครับ บ้าน
ในวันนี้ก็มีการทำพิธีแก้บนใช่ไหมครับผม
คุณแม่ลัดดาหงสมศรี
ใช่ค่ะบวงสรวงค่ะ
บางส่วนแก้บน
บางครั้งพี่
ใช่
อ๋อ
น้องชาวบ้าน
ขอโชคลาภ
แบบว่าให้หวยเข้าสองตัวสามตัวลูกนาคีจะลำถวายพ่อ
แสะสอก นะครับ ไม่รู้ว่าเขากาง
ก็เลยเข้า
อืม
เต็นท์
จริงๆทั้งสองตัวสามตัวก็เลย
ทำอะไรกัน ทุกคนเดินทางมาจาก
ครับ
เป็นคำที่พูดออกจากปากเนาะค่ะก็เลยทำตาม
ไหน นี่เป็นงานอะไร นะครับ
ที่ได้พูดไว้
ฉะนั้นสิบนิ้วของ
ครับ
เป็นสัจจะ
ปู่เทพนะครับ
ไว้กับ พ่อค่ะ
พร้อม บรรดา เอฟ ซี ของ
ครับผม
คุณแม่ลัดดาหงสมศรี
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นว่าได้แล้วได้
นะครับ
มีได้แล้วใช่ไหม
กราบประทาน
ได้แล้วค่ะ
มี
ขออภัย
มีมาบอกแล้ว
ทางคณะผู้นำ
ใช่ค่ะ
พอพอกระซิบได้ไหมหรือว่ายังไง
ชุมชน ผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบต.นะครับและผู้ทรง
หรือว่า
รอให้จุดธูปอะไรด้วยให้จุดธูปอะไรด้วยแล้วก็ปล่อยไปพร้อมกันเลยได้ไหมคะ
คุณวุฒิ ส่งคุณทวุฒิ ส่งคุณทั้งหลายด้วยครับ
หรือจะให้ปล่อย
วันนี้นะครับ
อืม
หรือยังไงคะ
เป็นงานประจำ
ฮะ
รอรอเอาทีเดียว
พื้นบ้าน
รอเนาะ
เลยเนาะ
เป็นความ
อืม
จะได้เขียนแล้วก็ลงไปพร้อมเลย
เชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ
อืม
เป็นผู้นำด้าน
เอา
เกิน
ความเชื่อ
เกินตัวเดียว
ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดนะคะ
ท้องถิ่น
อื
วันนี้
ม
คุณแม่ลัดดาหงสมศรี
ใช่ค่ะกลับด้วยนะคะ
อืม
ได้
สูงต่ำด้วย
ครับ
ฤกษ์ดี
นะ
ครับ
ยามดี
เดี๋ยวรอเลขทูปอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับผม
จะได้ไหว้
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้แค่
บรรพบุรุษ
อันนี้แค่เกินเกินเฉยๆเนาะ
ไหว้ครูบาอาจารย์
ค่ะเกินเกินแต่ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเนาะคอยดู
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
จะ
องค์ปู่แปดศอก
ว่าพ่อปู่จะมาให้ในแนวแบบไหนเนาะคอยดู
ย่านาคีปู่นาคา
อืม
บางทีลำไปอาจจะเป็นมือ
ที่คุณแม่ลัดดาหงสมศรี
อืม
บางทีอาจจะเป็นจุดธูปเหมือน
ได้เคารพ และนับถือ
ทุกงวดที่ผ่านมานะคะ
มาตั้งนาน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้
ครับ
เป็นวันที่
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นไปบอกเรา
ดีมีมงคล
อันนี้เป็นอะไรครับเหมือนเป็นพระภูมิเจ้าที่ใช่ไหม
เป็นวันที่ สิบ
ไหนคะ
ตรงนี้
ตุลาคม
พระภูมิเจ้าที่
ครับผม
สองพันห้าร้อย
ปู่แปดศอก
อืมเจ้าที่ปู่
หกสิบเจ็ด
เมื่อกี้
แปดศอก
ครับ
ว่าไหว้ปู่แปดศอกแล้วก็พระภูมิเจ้าที่
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้
อืม ครับ
กี้
นะครับ
ท่านสื่ออะไรมาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เสียง
คือค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนอื่นคนไกลนะครับ
สวดไม่มีใครรู้ภาษานี้คือจะรู้สองคนแม่ครู
นี่ก็เสียงจากปู่เทพ
ครับ
พอปู่ออกไปแล้วแม่ครูก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะคะ
ลุ่มน้ำห้วยทับทันครับ
ค่ะ
อืม
จ้ะ
วันนี้
ครับผม
ได้มาเป็นเจ้า
วันนี้พิธีการเริ่มกี่โมงครับผม
พิธีบวงสรวง
น่าจะเก้าโมงเก้าโมง
ให้กับคุณแม่ลัด
เก้าโมง
กว่าละมั้งคะ
ดา
เก้าโมงเป็นต้นไปเนาะ
ขอบคุณคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
นะครับเอฟ ซี ที่เดินทางมาจากต่างแดน
ครับ ครับผมเดี๋ยวรอชุดเต็มเนาะ
ขอบคุณพี่น้อง
นะครับ
คุณป้าน้าอาที่มาร่วม
วันนี้แม่ครูจะ
ครับผม
ให้กำลังใจ
มีรำถวายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีรำถวายแม่ครูก็ไม่เคยรำนะคะ
นะครับ และ
ไม่รู้จะยังไงเนาะค่ะ
ครูบาอาจารย์ทุกท่าน
เพราะว่าแม่ครูครั้งแรกในชีวิตของแม่ครู
ไม่ว่าจะเป็นปู่ศรี ห้วยทับทัน
ที่แม่ครูได้ลั่นวาจาไว้กับพ่อปู่เนาะ
คุณแม่สถาพรศรีขอรภูมิและ
ว่าให้หวยเข้าสองตัวสามตัว
ปู่ฤาษี
ลูกนาคีจะรำถวายพ่อ
นะครับ ยังไม่รู้ชื่อรือนามนะครับว่าปู่ฤาษีที่ท่าน
ก็เลยนี่แหละเป็นสัจจะวาจาที่แม่ครูได้
นะครับพร้อมกับคุณแม่
วาจาไว้กับ
ที่เดินทางมา
พ่อปู่ไว้นะคะ
ชื่อเสียงเรียงใด
ครับ
แม่ครูก็ต้องทำตามนะคะ
เดินทางมาจากจังหวัดไหน
แต่แม่ครูก็ไม่เคยรำ
บางครั้งต่างๆอัมพลชา
ค่ะ
จ้า
แนลหรือช่อง YouTube
รอดูว่า ที่แม่ครูรำถวายปู่จะมาสื่อผ่านแม่ครูแล้วก็
สื่อสัมภาษณ์ ไปแล้วแต่ปู่เทพ ยังไม่
ยัง
ให้
ได้ถาม
ไงก็
อะไรหรือ
ไถ่
ไม่รู้
เปล่าเดี๋ยว
เลย
จ้านั่นแหละ
เราต้องรอ
ยังยุ่ง
จ้า
ติดตามเนาะ
แต่กับงาน
จ้าจ้าจ้า
กราบขออภัย
ตรงนี้แม่ครูก็ยังไม่รู้นะ
มาณโอกาสนี้ครับ
จะเป็นเลขทูบหรือจะเป็นแบบมืออะไรใบแบบเนาะ
ก็ต้องรอ
ส่วนพระ
ก็ยังไม่รู้
ติดตาม
อาจารย์นะครับเดินทางมาจา
จ้ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้แม่ครูเข้าพิธีเนาะ
กวัดใด ปู่เทพก็ยังไม่ได้รู้เลย
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะแม่
เดี๋ยวให้แม่ครูเข้าพิธีก่อนนะครับ
สวัสดี
ฮะ
ผม อ่ะเดี๋ยว
มาจากเขมร
ดูนะครับบรรยากาศนะครับ
ชำนิ ชำนิ อยากรวยบ่
อ่ะนะครับผมเมื่อกี้นะครับแม่ครูนะครับลัดดา
พี่น้องอยากรวยบ่
ก็ได้มาจุดธูปนะครับนำของเส้นไหว้
อยากรวยเขามาใกล้ๆ นะครับ
นะครับนำของเส้นไหว้นะครับบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่
เขามารวมบุญ เขามารวมงานน้ำกัน
ปู่แปดศอกนะครับเมื่อกี้นะครับแม่ครูก็เผยมาแล้วนะครับผม
นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพบายสี
แม่ครูเผยมาแล้วเมื่อกี้นะครับผม
นะครับบายสีพญานาคบายสีเทพ
นะครับหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง
นะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
ทุกคนก็ลอง
เอฟซีทุกท่านที่เดินทาง
นะครับหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้เด้อเดี๋ยวรอชุดเต็มกันแล้วกันเนาะ
มาร่วมจัดพิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้
อันนี้แม่ครูนะครับเปรยๆมาแล้วนะครับแม่ครูเปรยๆมา
ขอให้ดวงเปิด บารมีเปิด
ก็คือเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งนะครับผม
นะครับเปิดทรัพย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
หรือว่าหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
บางครั้งชาวบ้านแซะส่อ
นะครับ
นะครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับแม่ครู
ไม่รู้ว่า บ้านคุณแม่ลัดดา
เผยออกมาก่อนนะครับแม่ครูเผยมาแล้ว
เขาทำอะไรกัน เป็นอย่าง
นะครับ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวรอชุดเต็มกันแล้วกันเนาะ
คนจึงเดินทางมาหลายแท้ นะครับเป็นอย่างรถจังจอดหลายแท้
นะครับเดี๋ยวรอชุดเต็มนะครับในงานบวงสรวงว่าจะออกมาเป็นตัวไหนกันบ้างนะครับ
มันมีที่ไป
นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะคร
และมันมีที่มานะครับ ขอบคุณช่อง YouTube ใหัญ่ๆนะ
บ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมนะครับในวันที่
ฮัลโหลครับ
สิบหก
ขอบคุณช่อง YouTube ใหญ่ๆทุกช่อง
นะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม
นำทีมโดยนะครับน้องสาวมนตการพารวยเจ๊ตังคนภูไทยนะครับแล้วก็ บุญธรรมนำโชคป้าทิพย์ชาแนลและหนุ่มบาสชาแนล และเพชรพารวยและกันลืมบ่ได้เบาทินแก่นนะครับ ฉะนั้น
อ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะครับชุดใหญ่ชุดเต็มของ
พี่น้อง YouTube ทุกสื่อทุกช่อง
แม่ครูลัดดานะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกัน
นะครับ บางครั้งบางคราว
ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผู้เทพเอง อาจสิเอ่ยซื้อนะครับบางครั้งผู้เทพอาจสิอ้าปากไปบ่ฮู้ท่านก็เว้าเด้อผู้เทพ